สำนักงานสหกรณ์จังหวัดตาก จัดโครงการเกษตรกรรมยั่งยืน เพื่อขับเคลื่อนเกษตรอินทรีย์ในพื้นที่นิคมสหกรณ์ นายนิรันดร์ มูลธิดา สหกรณ์จังหวัดตาก มอบหมายให้นางบุปผา ชัยนันท์ หัวหน้าฝ่ายบริหารทั่วไป พร้อมด้วยนายมารุต พงษ์พิมาย ผู้อำนวยการนิคมสหกรณ์แม่สอด และคณะลงพื้นที่ติดตามโครงการเกษตรกรรมยั่งยืน เพื่อขับเคลื่อนเกษตรอินทรีย์ ในพื้นที่นิคมสหกรณ์แม่สอด ในส่วนของการก่อสร้างโรงเรือน พร้อมระบบน้ำ ที่ได้รับเงินอุดหนุน ลักษณะลงทุน จากกรมส่งเสริมสหกรณ์ รายละ สามหมื่นห้าพัน บาท ของสมาชิกสหกรณ์นิคมแม่สอดจำกัด จำนวน สิบ ราย เพื่อให้นิคมสหกรณ์ส่งเสริมการสร้างอาชีพ หารายได้เพิ่มให้กับสมาชิก โดยมีเป้าหมายสร้างเครือข่ายนิคมสหกรณ์ ผู้ผลิตผักปลอดภัย และยกระดับเป็นผักอินทรีย์ เพื่อส่งขายตามตลาดที่สำคัญในพื้นที่ โดยกรมส่งเสริมสหกรณ์ได้สนับสนุนเงินอุดหนุน และให้สมาชิกสมทบเพื่อสร้างความเป็นเจ้าของในการจัดหาโรงเรือน จากนั้นจะเริ่มทำการทดลองให้กับสมาชิกในนิคมสหกรณ์นำร่องทดสอบการทำผักปลอดภัย เพื่อสร้างความเข้มแข็งและยั่งยืนต่อไป